เป็นความโชคดีของภูด่านทองเฮา ที่นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยว ที่พี่น้องสามารถที่จะขึ้นไปได้โดยง่ายเพราะว่าภูด่านทองเฮาบ่สูง มีมุมธรรมชาติที่เฮาสามารถไปถ่ายภาพสวยๆได้เฮายังมีก้อนหินที่คล้ายเศียรพญานาค ที่มีชื่อนางเกศแก้วปทุมวดีตามประวัติตามเรื่องเล่าตามความฝัน นะและก็มาประจวบเหมาะกับงานถ่ายทำ เอ็ม วี นะที่ผมเองก็มีโอกาสได้ร่วม นะฮะโปรเจกต์นี้กับคุณหนึ่ง บดิน นะฮะบ่าวภาคินและก็ทีมงานเศรษฐีนาลาว ก็จะได้เผยแพร่ตรงนี้นี่ออกไปสู่สาธารณชน หลายคนก็จะต้องเข้ามาติดตามนะครับว่าสิ่งที่อยู่ใน เอ็ม วี นี่สิ่งที่อยู่ในภาพออกไปนี่เป็นแนวใด นะครับพี่น้องก็สิได้มาขอพรมาสักการะกันมันก็เลยเป็นความโชคดีของภูด่านทองเฮา ที่เฮามีสถานที่ งามๆแห่งธรรมชาติแล้วเฮายังมีก้อนหินที่มีรูปลักษณ์คล้ายเศียรพญานาคและก็มีประวัติ ในด้านความเชื่อผูกเข้าไปอีก ในตรงนี้ นอกจากนั้นนะครับ เมื่อเฮามาเที่ยวที่ ภูด่านทองบ้านหนองผักแวนแล้วเฮาก็ยังสามารถที่จะไปทำบุญอยู่วัดภูมะเกลือไปทำบุญอยู่วัดภูผาเพิงไปทำบุญอยู่วัดป่า หินหอมนะฮะพระเจ้าใหญ่องค์ขาวไปทำบุญอยู่ภูยอดทรัพย์วัดทำให้ได้อีก นะฮะจังคอยไปสามพันโบกหรือว่าไปกราบนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดปากแซงทางอำเภอนาตาลไปถนนคนเดินที่อำเภอเขมราฐเฮาก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้ต่อเนื่อง นะฮะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่พี่น้องนะฮะมาท่องเที่ยวบ่แม่นว่ามาเฉพาะภูด่านทอง เฮามาเบิ่งความสวยความงามมาขอพรแม่ย่าเกศแก้วปทุมวดีแล้วเฮายังสามารถที่จะไปจุดต่างๆได้ ในสถานที่ใกล้เคียงนี่คือการส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยวในปัจจุบัน นะฮะจุดหนึ่งเลย ที่เป็นหลักแนวคิดก็คือหนึ่งเฮาบ่ถิ่มวัฒนธรรมผมพยายามไปคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะในแต่ละเรื่องเพื่อให้ฮู้ข้อมูลสถานที่ต่างๆก็คือทางวัดไปปรึกษาทางพระอาจารย์เพิ่น นะเพื่อให้เฮาได้ได้ฮู้ในบางอย่างสร้างสติให้เฮาได้คิดงานได้
ไปเฮ็ดผู้ใดให้รับทุกข์รับโทษจังซี่นะแต่ว่าเจตนาเฮามีแต่ว่าอยากอยากจะซอยอยากจะซอยโดยเจตนาของเฮาเท่านั้นนะ
ครับ
แม่น
อย่างน้อยๆกับผู้ใดโชคบ่ดีดวงบ่ดีมากก็เอาเฮ็ดบุญรักษาศีลภาวนา
แม่น
เฮาก็พอได้ ป้อนสิ่งเหล่านี้เข้าไป
แม่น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 
เออค่อยๆ
แต่ว่ามาคันบ่มาหาเฮาเฮาบ่สามารถที่จะเอาสิ่งนี้ให้เพิ่นได้
แม่นครับ
แต่ว่าเฮ็ดจังใด เฮาสิเอาสิ่ง สิ่งสิ่งเฮาสิเอาตรงใด ลักษณะเฮาไปตกปลาเฮาสิหย่อนตะเบ็ดลงในน้ำปลาสิกินเบ็ดบ่
ครับ แม
เฮาสิหาหยังไปหลอกไปล่อปลาเฮาต้องหาเหยื่อก่อนเด้
่น ครับ
เฮาต้องขุดเหยื่อขุดขี้กระเดียนเรื่องหยังก็ได้เพื่อที่เฮาสิไปเสียบใส่เบ็ด
อืม ครับ
หย่อนลงน้ำเพื่อปลาสิมากินเบ็ดบัดนี้เฮาเอาหยังบัดทีนี้
ครับ
เฮาต้องเอาปลาเหยื่อเฮาถิ่มไปเบ็ดเฮาถิ่มไป
<laughs> ครับ
สิ่งที่เฮาเอาเพื่อเฮาเอาปลาแต่ว่าก่อนที่เฮาสิได้ปลาเฮาก็ต้องเอาเฮาก็ต้องไปขุดเหยื่อขุดหยังก่อนเด้
ถูกถูก
ก่อนที่เฮาสิไปหลอกล่อปลาตัวนั้น มันเบ็ดเฮาได้คันเฮาหย่อนตะเบ็ดลงไปว้าย
ครับ
นี่ล่ะพระอุปมาเหมือนกับที่เฮาว่า บอกกระทำมาขันสูงให้ข้าเจ้าหลายบางทีข้าเจ้าบ่บ่บ่ค่อยบ่ค่อยสนใจจังซี่นะมันน้อยนักคนที่สิมีบุญที่ที่บอกแล้วปุ๊บเขาเจ้ามักปั๊บเลยเด้
ครับ
นั่นล่ะพระก็เลยว่าเฮ็ดจังได๋เฮาสิเอาสิ่งแบบนี้ให้โยมเออเมื่อโยมเข้ามาปุ๊บนั่นล่ะเฮาก็ได้โยมบัดทีนี้
ครับ
เมื่อเฮาได้โยมแล้วเฮาเฮ็ดจังได๋บัดทีนี้เฮาก็เอาธรรมะก่อนเนี่ย
เหมือนพี่น้องมาปั่นซอยเนี่ยเนาะครับ
นั่นนั่นเนี่ย
มาปั่นนาคปั่นหยังเนี่ยเอาไปเอามาก็กลายเป็น ดูแลเรื่องจิตใจเจ้าของไปนำ
แม่น เป็นการฝึกสมาธิไปในตัว
อืม ครับ ฝึกสมาธิ
เอาไปมาแบบสงบสบายได้บัดทีนี้
ครับ เห็น
มาวัดก็โอ้ย มีความสุข มันมีความสุขจังได๋เพิ่นเฮ็ดกับอยู่ปัจจุบันเพิ่นบ่ได้ไปยุ่งผู้ใด เบาสินะ
ครับ
นั่นล่ะ
ถือว่าฝึกจิต
แม่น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 เป็นเป็นสมาธิไปในโตเลย
ครับ ครับ จังว่าเห็นก็ ดีล่ะครับ จังว่าอยู่อยู่เทิงภูก็ ก็อุ่นก็อุ่นใจ
อืม
แต่ก่อนก็ คุยแต่เรื่องท่องเที่ยว
อืม
มันก็จะมีแต่สายท่องเที่ยวขึ้นไปก็ก็เป็นส่วนน้อย
ส่วนน้อย
แต่บัดเทื่อนี่พอดี ไอ้ก้อนหินก้อนนี่เพิ่นมาเปิดภูมิให้เห็น
อืม
อ่าก็มีส่วนค่าย มีตำนาน
อืม
อ่าตรงนี้เขาเจ้าก็ไปฝัน ฝันเห็น เหมือนว่ามีมีตำนานเด้อแบบนั้นนี่เพิ่นมาเว้าสู่ฟังก็มาตรงกับความไทบ้านเว้าบัดเทื่อนี้
แม่น
เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่นี่เพิ่นจะเล่าไว้ตามที่ผมถามเพิ่นฟังว่า อ่าสามเล่าสี่เล่าเพิ่นว่า ผมก็บอกเพิ่นว่า ถ้าตามความฝันนั่น มันก็จะเหมือนเหมือนเกี่ยวพันเหมือนสองหม่องนี่เพิ่นเที่ยวหากัน
อืมเนี่ย
อ่าเพิ่นเที่ยวหากันล่ะก็ แม้กระทั่งอยู่สวนผมนั่นก็คือทางผ่าน
ต้องการ
เป็นทางผ่านเป็นหม่องที่เพิ่นเพิ่งอาศัยคือกัน
แม่น
แต่ก่อนกับภูมิเพิ่นอยู่หัน เพราะว่าขึ้นมา ขึ้นมาจากแม่น้ำโขง เพราะว่าห้วย อ่างเก็บน้ำของน้องพอกแวนน่ะเป็นต้นเป็นต้นห้วยตะหวัง
อืม
ที่ไหลลงแม่น้ำโขง
อืมอืม
ก็เลยกลายเป็นทางที่เพิ่นเที่ยว
อืม
เที่ยวขึ้นมาสายนี้
แม่น
นี่นี่ถ้าตามความฝันผมนะครับแต่ว่าหันขันเว้าไปหมู่หมู่ว่าเข้าใจก็ ก็ว่าผมนอนหลายฝันหลายจังซี่นะแต่ว่าเบิดเธอมาเห็นคือจังซี่นี่
ตรงกันนะ
มันตรงกันครับกับความฝันกันเลย กลายเป็นตำนานไปเลย
เปิดภูมิปุ๊บนี่ก็สิเป็นบกซ้อนภพ คนแบบคนมาก็สิเห็นนั่นนะ
ครับ
คือยังเขาเปิดภูมิเมืองเมืองโลกเมืองบาดาลกับเมืองโลกมนุษย์เสื่อมเข้าหากันสินะ
อื
มันก็เห็นบ่คำชะโนดเห็นบ่
ม ครับครับ
เวลามันเปิดเมืองมนุษย์กับเมืองโลกเมืองบาดาลอะไรที่คนเนี่ยยังแห่ไหลไป
ครับ
คือนั่นคือมันเปิดเนี่ย
อื
คือ
ม
เมืองมนุษย์เนี่ยก็มีตาเห็น
ครับ
ตาเห็นด้วยว่าตาด้วยเห็นด้วยว่าจิตนี่มันนึกนึกอยากมากสินะนั่นคือเปิดเปิด
อื ม
เมืองบาดาลให้โลกมนุษย์ได้สมบารมีสม สถานที่ทุกสถานที่ก็คือกันถ้าเราเฮ็ดถือมันก็สิเปิดให้เฮาคือกัน
ครับ
ตามวัดตามหม่องที่เฮาอยู่นะ
ครับ
คือจะเปิดภูมิ เปิดตาทิพย์ในนะ
อื
ให้คนได้เห็นให้คนได้เบิ่งสมบารมีมากก็จะ
ม
คือทอดอยากมาโลดนี่สินะ
ครับ อยากมาอีก
แม่นแม่นอยาก
มาแล้วอยากมาอีก
แม่นนั่นน่ะเพิ่นคือว่าเพิ่นเปิดภูมิเมืองมนุษย์กับโลกเมืองบาดาลเสื่อมเข้าหากัน
ครับ
ก็ตามภูมิปาตามบารมีที่ว่าเฮาสะสมมาหน่อยหลายส่ำใดก็แล้วแต่เฮาที่เคยสร้างบุญกันกับญาติกับโยมมา
ครับ
ถ้ามีบุญต่อกันเขาอยากหลั่งไหลมาหาเฮาหลายคือกันนั่นก็คือเหตุที่เฮาเห็นแบบ
อื ม ครับ
เปิดแล้วเด้เมื่อเปิดแล้วปุ๊บลูกหลานสายญาณบารมีกับเขาเลยทีนี้
ครับพอเราเปิดแล้วบ่เทื่อในการ ไอ้ที่เราจะดูแลเพิ่นรักษาเพิ่นนี่เราต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ครับต่อไป
คันเฮารักษาก็คือหมายว่าทุกวันพระจังซี่เฮาก็บอกกล่าวเพิ่นจังซี่ล่ะ
อื
บอกกล่าวลูกว่าสิเฮ็ด
ม
แบบนี้แบบนี้จังซี่ล่ะก็อยู่ในคุณงามความดีอิหยังเฮาก็ตั้งสัจจะไว้
ครับ
หรืออย่างเฮาจะสวดมนต์ถวายเพิ่นหรือว่าเฮาจะปฏิบัติธรรมอิหยังเฮาก็บอกไว้เท่านั้นนั่นดอก
ครับ
กับน้ำบักพร้าวน้ำบักพร้าวบายศรีคู่นึงสิล่ะ
ครับ
ทุกวันพระเฮาจะไหว้เพิ่นก็ได้คือกันผลไม้เก้าอย่างสิก็ได้
อืม ครับ
เก้าอย่างก็อย่างละหน่วยอย่างละสองหน่วยสินะ
ครับ
ทุกวันพระสิก็ได้คือกัน
ก็ถือว่าเราปฏิบัติเนาะ
บอกพระ แม่นแม่นแม่น
อย่างบ่ได้เครื่องก็ได้ไปบอกเพิ่นได้ไปกราบไปไหว้เพิ่นจังซี่เนาะครับ
ก็ ก็บ่ได้ครบสุดครบหยังเลยก็เพียงแต่ว่ามันมีมีส่ำนี้เฮาก็มาบอกกล่าวสิ
ครับ
ก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาเด้อสินะก็ยังก็ยังก็ยังไงก็ยังก็ยัง
ครับ
บอกกล่าวคือเก่าสินะ
ครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมก็บ่ได้ ผมบ่ได้เชื่อเรื่องนี้เต็มร้อย
แม่มันต้องสัมผัส
นะครับผมผมบ่ได้เชื่อแต่ว่าบ่เคยลบหลู่เพียงแต่ว่าบ่ได้เชื่อแต่ว่าบ่เทื่อมาปะติดปะต่อเรื่องราวหลายๆเรื่องจากความฝันจากการไปการมาของคนที่ไปที่มา
เนี่ย
คือบ่ได้มีที่มาบ่ได้เคยเว้าบ่ได้เคยหยังกัน แต่ว่ามาแล้วมันเหมือนสัมผัสกัน
เรื่อง
แต่ละคนแต่ละคนมันก็เลย มาเรียงร้อยใส่กันมันอ้าว มันบ่แม่นเรื่อง บ่แม่นเรื่องบังเอิญนะครับ
แม่มันเป็นเรื่องบังเอิญ
บ่แม่นเรื่องบังเอิญ
เนี่ย
ซ้ำกับพระอาจารย์คือกันนี่ล่ะผมว่าบ่แม่นเรื่องบังเอิญที่ที่ผมได้เข้ามา
มันเป็นเรื่องบังเอิญ
ผมก็เลยคิดเอาเหมาะเอาเหมาะอยู่ก็เลยว่าเอ้าแสดงว่าสาย มันมาสายนี้แล้วก็ ก็ก็พยายามเฮ็ดให้มันถูกที่สุดนะครับ
อืมได้ ดี
อืมก็เลยนี่ล่ะคำว่าปรึกษาพระอาจารย์นี่แหละครับก็ดีอยู่เนาะครับถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดแนวนี้
ดี
อืมสาธุ
เห็นแนวโน้มเห็นสิ่งที่มัน เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราก็เราก็สังเกตเบิ่งเท่านั้นแล้ว
ครับ
เราก็บ่ต้องถามไผดอก ถามมาถามในการความเป็นอยู่หรือการความที่เฮาแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์มันเป็นหยังเปลี่ยนแปลงบ่
ครับ
จากมื้อเคยมาปุ๊บมื้อละคนกลับเป็นสองคนกลับเป็นสามคนจังซี่นะ
ครับ
นั่นล่ะคำตอบมันก็อยู่หั่นล่ะ
ครับ
ซึ่งการเรียนรู้นะเฮาสามารถที่จะไปบอกไปคุยกับผู้ฮู้ได้ในหลายด้านเพื่อมาเสริมสร้างสมาธิมาเสริมสร้าง ความคิดมาเสริมสร้างงานอยู่ในชุมชนเพื่อให้มันเกิดประโยชน์ได้มากที่สุดนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมพยายามต่อสู้มานะฮะ สี่ห้า ปีเจอกับวิกฤตในหลายๆด้านแต่สตินะฮะเท่านั้นที่เฮาที่จะสามารถยืนอยู่ใน งานที่เฮาเฮ็ดนะฮะเฮาตั้งเป้าให้แม่น นะตั้งหลักให้ดีเพื่อก้าวไปถึงจุดหมายที่เฮาตั้งไว้นะกำลังใจจากทุกๆด้านมาเป็นพลังบวก นะเพื่อมาสร้างสมาธิของเฮานะในการที่เฮา ผมปลูกต้นไม้ได้ใส่ผมไปปลูกต้นไม้อยู่สวนหักแพงคุยกับต้นไม้สร้างสมาธิไปคุยกับก้อนหินขึ้นไปเทิงภูสร้างสมาธิเมื่อเฮามีสมาธิ เฮามีสติปัญญาเฮาก็มีทางออกทางแก้มันมีมากมายเพียงแต่ว่าเฮาสิเลือกคุยกับผู้ใดเพื่อสร้างแนวคิดเติมเต็มพลังบวกให้กับตัวเฮา นั่นล่ะครับคือเส้นทางและก็ช่องทางในการที่เฮาเฮ็ดจังไดเฮาจะไอ้สู่และก็เดินไปสู่เป้าหมาย ที่เฮาอยากจะให้มันถึงได้งานท่องเที่ยวในชุมชนการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชนนี่คือหนึ่งแนวทางนะที่ผมเองบ่าวเสียงตอดพยายามและก็ตั้งใจเฮ็ดและก็ เฮาจะไปถึงเป้าหมายร่วมกัน
ต้องใจแตกสลายอีกกี่ครั้ง กว่าฉันจะเจอความรักดีๆ